เช็คค่ะ เช็ค เช็คหนึ่ง เช็คสอง เช็คตาซ้าย เช็คตาขวา เขาบอกว่าให้เปลี่ยนมุมหน่อย อันนี้เปลี่ยนมุมแล้วนะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าเพิ่งเบื่อคนงามนะ วันนี้จะพาไปดูอะไรรู้ไหม ลมแฮงแฮง ฝนตกทุกมื้อ ตกเช้าตกแลง ตกรินน่ะ ตกแบบโปรยๆ ปรายๆ ประมาณเนี่ย วันนี้จะพาไปดูสวนผัก ไปรดน้ำผัก ฝนตกทุกมื้อ ไปรดเฮ็ดหยัง บ่รดก็ตาย <laughs> มันเป็นสวน มันเป็นเรือนเนาะ เป็นเรือนผัก วันนี้จะพาไปรดน้ำผัก ไปเบิ่งสภาพ มีอีหยังเหลือแหน่ คือแบบอากาศเริ่มเย็น ใบผักจะเริ่มลวก เริ่มแบบบ่ต่างกัน บ่ต่างกันกับแบบความร้อน ความหนาวกับความร้อนบ่ต่างกัน คือผักจะลวก พริกก็ยังบ่แดง บักเขือเทศก็ยังบ่แดง ยังพากันเขียวๆ อยู่ ไปเบิ่งมันจะรอดบ่ แต่จั่งใดมื้อนี้ก็คือต้องไปรดน้ำ ไปให้อาหารเขาก่อน บ่มีหยัง ปุ๋ยก็บ่ได้ให้ มีอย่างเดียวคือน้ำ รดน้ำอย่างเดียว ไปเบิ่งสวนผักยายไพรนำกันว่ามีอิหยังเหลือแหน่ ไปชมกันค่ะ บรรยากาศยามแลง แลงแล้วเด้นี่ ผักเริ่มเก็บเกี่ยว อันไหนเขียวแล้วก็เกี่ยว อันไหนถึงเวลาเกี่ยวก็เกี่ยว อันไหนที่ยังไม่เกี่ยวก็ต้องรอ วันนี้พามารดน้ำผัก มีอะไรเหลือบ้าง มีแตงเหลือ ยังไหว ยังไหว ใบเริ่มเฉาๆ แต่ก็ยังไหว อากาศหนาวเย็น มะเขือเทศไม่รู้จะสุกทันไหม <laughs> เริ่มหนาวแล้ว โอ้ย อะไรจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนหนอ อันนี้ลงใหม่ค่ะ อันนี้ลงใหม่เป็นคะน้า คะน้าอะไรอ่ะ คะน้าเชียงกงเป็นไง มีผักบุ้ง ผักบุ้งก็มีหวังอยู่นะ ผักบุ้ง บุ้งก็มีโอกาสอยู่เด้ ผักบุ้งจีน นี่คือผักบุ้งจีน ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ อากาศเปลี่ยนแปลงอ่ะ อากาศเปลี่ยนไวเกินอ่ะ บ่รู้ว่าเขาจะรอดบ่ โหระพา โหระพาเนี่ยคือแบบเด็ดเช้าเด็ดเย็นเลยนะ <laughs> เป็นตาดีตรวจมาผักข่อย เด็ดเช้าเด็ดเย็น ฮอดตอนแลงมาน่ะ หลังจากที่มืดครึ้มหมดมื้อนะ ฝนรินแหน่ตกแหน่อิหยังประมาณน่ะ ฮอดตอนแลงมาตะเว็นก็จะตื่น <laughs> ตะเว็นบ้านนี้ตื่นสวยๆ นะ อันที่ลงใหม่นะ อันที่ลงใหม่มีผักบุ้งจีน แล้วก็มีคะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกง ผักบุ้ง ประมาณว่าตามมีตามเกิดเลยนะ <laughs> รอดก็ได้กิน <laughs> รอดก็ได้กินค่ะ มะเขือเทศเนี่ยโพดแล้วนะ มะเขือเทศนี่ดกคือกัน แต่บ่รู้ว่าจะแดงทันบ่ เพราะว่าถ้าอากาศหนาวปุ๊บ เขาก็จะหยุดการเจริญเติบโต มันก็จะเขียวอยู่แบบนั้น มันก็เลยเดายากอะ เดายากมากๆ เลยมะเขือเทศ ทุกอย่างหยุดการเจริญเติบโต ถ้าสมมติว่าความหนาวมาเยือน แบบนิ่ง <laughs> นิ่ง พริกค่ะ พริก พริกไทย <laughs> พริก from Thailand <laughs> พริก from Thailand ตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> ตัวแทนหมู่บ้านต้องใส่ใจหน่อย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้แดงกับเขาไหม ยามกลางคืนน่ะ อากาศมันก็หนาวนะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้ว อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง ต้องทำใจตามสภาพอากาศ กำลังจะออกดอกก็มี กำลังเป็นหน่วยก็มี มีทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่าง มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง ปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก พริก พริกพันใบ <laughs> พริกพันใบ ใบมันเยอะไง ก็เลยเรียกว่าพริกพันใบ ฝนจะตกก็ต้องรดค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในเรือนผัก ไม่ได้อยู่กลางแจ้งนะ เด็ด <laughs> เด็ดจนเป็นตอ เด็ดเช้าเด็ดแลง สวนบ่ได้ใหญ่อีหยังกะด้อกะเดี้ยนะ ก็คือแค่ปลูกพอกินเจ้าของ กินคนเดียว ไม่มีใครกินด้วย เขาเจ้าย้าน <laughs> กินได้ด้วยเหรอคะนะ โอ้ย มักปานหยังแล้ว บ่มีคนกินนำ กินคนเดียว ตอนแลงอากาศจะดีนะ คะน้านี่บ่อยากปลูก บ่อยากปลูกเพราะหยัง เพราะว่าไอ้หนอนน่ะ หนอนจะชอบ ชอบมากๆ เลยนะ ปลูกคะน้าบ่เคยอันนี้ แต่คะน้าที่เอามาเริ่มจะหมด ใกล้หมดอายุแล้ว ก็เลยดีกว่าปล่อยให้เขาหมดอายุ หอมป้อ มะเขือเทศ มะเขือเทศซุมที่ใส่กระถางไว้นี่คือ ถ้าสมมติว่ามันหนาว มันหนาวก่อนไอ้นี่เนาะ มันหนาวก่อนกำหนด ก็คือเฮาต้องเอาเข้าไปในบ้าน มันไอ้นี่บ่ทัน มันแดงบ่ทัน